สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เจอกับคุณครูลาวัณย์ธีรพงศธรในวิชาภาษาไทยเรื่องคำควบกล้ำนะคะ นักเรียนมาดูความหมายของคำควบกล้ำก่อนนะคะ ความหมายก็คือคำควบกล้ำคืออะไรคะนักเรียน ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน เรียกว่าพยัญชนะควบกล้ำผสมด้วยสระตัวเดียวกัน จะออกเสียงก้ำกันทั้งสองตัวนะคะ พยัญชนะที่นำมาควบกล้ำได้แก่รอเรือลอลิงวอแหวนนะคะ แล้วคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะนักเรียน ชนิดที่หนึ่งคือคำควบแท้นะคะ ประกอบไปด้วยพยัญชนะรอเรือลอลิงวอแหวนควบกับพยัญชนะตัวอื่น และออกเสียงพยัญชนะสองตัวพร้อมกัน นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ อ่าอย่างเช่นคำว่านะคะ ครัวนะคะคอควายรอเรือผสมด้วยสระอัวนะคะ อ่านว่าครัว กราบกว้าง ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ตรากตำปากรายนะคะ ต่อไปวันนี้จะมาพบกับคำว่า คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก็คือพยัญชนะรอเรือควบกับพยัญชนะตัวอื่น แล้วออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะนักเรียน ต่อไปคำควบกล้ำไม่แท้ ตัวอย่างเช่นนะคะ ทรงทรายใส่จริงนะคะ วันนี้นักเรียนได้รับความรู้จากคุณครูนะคะ ก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ